ขอกราบสวัสดีครับบรรดาท่านผู้ชมทุกๆท่านวันนี้กลับมาพบ ในช่อง YouTube อาจารย์หม้อ อีกแล้วนะครับวันนี้ได้นำเอาพระพุทธรูปแกะสลักจาก หินพระธาตุ เขา300ยอดครับหินพระธาตุปัจเจกพุทธเจ้าครับปัจเจกพุทธเจ้านะครับหินพระธาตุอันศักดิ์สิทธิ์นะครับพระนี้ แกะสลัก เป็นจากหินพระธาตุเขา300ยอดนะครับสวยงามงดงามมาก จริงๆนะครับพระชุดนี้นะครับงดงามจริงๆองค์หนึ่งเลยนะครับท่านผู้ชม จากหินพระธาตุเขา300ยอด ดูครับองค์นี้เป็นปางสมาธินะครับนี่ปาง ไสยญาตินะครับปางไสยญาติคือนอนนะ เนี่ยงดงามนะแกะสลักในองค์นี้องค์หนึ่งนะครับพระในองค์สวยงามปางสมาธิจากดูหินพระธาตุนะครับ พระธาตุจาก เขาเรียกพระธาตุปัจเจกพุทธเจ้านะครับเป็นพระธาตุนะเป็นเม็ดเม็ดเม็ดกลมๆแล้วแพงมากนะครับพระชุดนี้นะครับ ต่างชาติเขาซื้อราคาแพงหลายแสนนะครับ 2-3 แสนบาทต่อองค์นะที่แกะสลักมานะครับแพงมากท่านใดสนใจติดต่อได้นะครับผมแบ่งได้สักองค์ได้ครับพอองค์นึงจะแบ่งให้ครับ ราคานะครับคุยติดต่อหลังไมค์ 094-620-4471 ครับเวลานี้เหลือ2องค์แล้วนะครับเหลือ2องค์ปางนี้นะครับปางสมาธินี่ครับ กับปางสายญาติปางนอนนะครับนี่ครับองค์นี้นะครับเหลือ2องค์เป็นหินพระธาตุแท้ศักดิ์สิทธิ์นะครับ แพงมากนะครับพระชุดนี้แพงราคาคนต่างชาติเขาชอบบูชาไปกราบไหว้บูชานะครับคนจีนเขาชอบครับ ผมมีไว้2องค์เนี่ยองค์นี้องค์หนึ่งครับแล้วปางสายญาตินะครับเนี่ยองค์นี้นะครับ1องค์นะครับที่ผมยังเหลืออยู่องค์ใหญ่นะครับน้ำหนักประมาณ30กิโลได้ครับใหญ่มากครับ ท่านใดสนใจนะครับโทรมาหาผมได้เลยหลังไมค์นะครับหลังไมค์ 094-620-4471 จากหินพระธาตุอันศักดิ์สิทธิ์นะครับเขา300ยอดนะครับหินพระธาตุเขาเรียกพระธาตุปัจเจกพุทธเจ้านะครับพระธาตุแต่ภาษาวกพระพุทธเจ้าอันศักดิ์สิทธิ์นะครับปางนี้ไปแล้วครับปางนี้ผมส่งคืนเจ้าของไปแล้วครับ ปางอุ้มบาทนะครับไปแล้วไม่อยู่ครับ ปางนี้ยังอยู่ครับเนี่ย ใครสนใจนะโทรติดต่อผมได้นะครับผมปล่อยนะครับ ปล่อยสักองค์หนึ่งครับเก็บไว้บูชาสักองค์ครับยังเหลือ2องค์ครับจากหินพระธาตุองค์นี้งดงามมากครับน้ำหนัก30กว่าโลนะครับองค์นี้วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์